ปัญหาคือทุกคน ทำให้ธุรกิจมันเติบโตได้ไงเพราะมาตอบสนองกับผู้คนทั้งโลกที่มีปัญหา เอออยากจะมีเพื่อน อยากต้องการยอมรับ อยากจะมียอดวิวเยอะๆอยากจะมีผู้ติดตามเยอะๆนี่คือปัญหาของมนุษย์ทั่วไป ผู้คนมีปัญหาอย่างเงี้ยเรื่องสภาวะจิตต้องการผู้ ติดตามเยอะๆต้องการยอดวิวเยอะๆนี่คือปัญหาของผู้คน ทำให้ ธุรกิจโซเชียลมันถึงได้เติบโต เห็นหรือยัง เช่นกัน ทำไมธุรกิจเรื่องของไอสัตว์เลี้ยงหมาหมาแมวแมวน่ะ มันถึงได้เติบโตเพราะว่าคน ต้องการความรัก หาเพื่อนดีๆซื่อสัตย์ไม่มีแล้วเอาน้องหมาน้องแมวนี่มาซื่อสัตย์ดีวะนี่แหละเพื่อจะมาเติม นะเติมกับวิถีชีวิตของมนุษย์ปัจจุบันที่ขาดแคลนเรื่องของความรักหาเพื่อนดีๆซื่อสัตย์ไม่มีแล้วเอาน้องหมาน้องแมวนี่มาซื่อสัตย์ดีวะนี่แหละเพื่อจะมาเติม นะเติมกับวิถีชีวิตของมนุษย์ปัจจุบันที่ขาดแคลนเรื่องของความรักก็เอาน้องหมาน้องแมวเนี่ยเห็นไหมยังเพราะฉะนั้น ประเทศไทย ไอ ดี ซี กับ เอ เอ ไอ เนี่ยเป็นหัวหอกในการทะลวงเป็นผู้ส่งออกอาหารอย่างพวกเนี้ย